หายไปไหนเลย เกียรตินำเสนอ
อะไรนะ
นำเสนอ
ยังไง
อะไร
ทริปนี้เรามาที่ไหนเอ่ย
อะไรวะ
<laughs> บ้าน
บ้านนาถาวรนะฮะ
นะครับเป็นทริปแรกที่เรามาครั้งแรกครับ
เป็นวันแรกนะตื่นเต้นมากทุกคนเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
<laughs> เราจะเข้าไปดูข้างในกันทุกคนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
หวาน
อ๋อเป็นทริปที่เรามาครั้งแรกไง
เลย
ใช่ไหมล่ะ เป็นทริปที่เรามาครั้งแรกครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ประมาณตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนิดหน่อยใช่ไหม
ไม่ตื่นเต้นครับผมงงครับ
งงใช่ไหม
หลงครับ
ผมลงไปสองที่ใช่ไหม ผมลงไปสองที่ครับกว่าจะเข้ามาได้ใช่ไหม
มันก็เนียนนะทุกคน
ก็เป็นครั้งแรกที่เราไม่เคยมานะครับเป็นอย่างนี้เลยครับ
มันโคตรเนียนเลย
มันโคตรเนียนใช่ไหมครับ
อะไร
นี่คือบริเวณรอบข้างๆ ไหนคนขับมันหงุดหงิดอะไรอีกวะ ฮะ เขาให้เข้าไปได้ยังเนี่ยตกลง ฮะ เขาคุยกับเขาว่าไง ฮะ ยังไงเนี่ย นี่ก็คือบริเวณภายด้านหน้าของบ้านนาถาวรนะครับ สวยดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ มีที่จอดรถกว้างขวางดีอยู่ นะครับ เป็นครั้งแรกที่มา เห็นแต่ในเพจเห็นแต่ในสื่อ คนอยู่ใกล้ๆตรงนี้เขาก็เที่ยวประจำเนี่ย อ้าว สองคนนั้นเข้าไปได้เฉย แล้วเราจะรอทำไม
เขาไป เอาซุ้มก่อนครับผม
นะ
เขาต้องจองซุ้มครับ
มาจากไหน
ไปทางไหนเดี๋ยวเรา
นี่คือบรรยากาศด้านหน้าครับ ข้างนอกซุ้มกำลังติดต่อเคาน์เตอร์ วิวสวยมาก สวยมากครับ เป็นแบบนี้นี่เอง ดูอันนี้ดีว่ะ โอ้ย นี่ครับ น้ำสีฟ้ามากครับ ใสใสมาก นะครับ นะครับซุ้ม นี่คือซุ้มครับ ป๊อดสวย นี่บริเวณภายนอกครับ มีเรือ ลำเล็กไว้คอยประดับนะครับ ตรงไหนที่เราต้องการไปนะครับเราก็ต้องรีวิวก่อนนะครับ นี่ครับ คือสวนทานตะวันนะครับ นี่คือสวนทานตะวันนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือสวนทานตะวันนะครับ ดอก โอ้สระน่าอาบน้ำมากเลย สระน่าอาบน้ำมากเลยครับ น่ามารีวิวมากเลยเนี่ย ซุ้มนี้ครับทางเดิน เป็นทุ่งดอกหญ้านะครับ นี่ครับ แล้วก็มีกังหันลม นะครับ มีกังหันลม นี่ โอ้โห ก็ ขึ้นชื่อว่าบ้านนานะครับบ้านนาถาวร นะครับก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ไว้ชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ